สวัสดีครับชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เราก็มาเจอกันเป็นคลิปที่สองนะครับที่ต่อจากคลิปเมื่อก่อนนะครับที่ผมเสนอซึ่งเป็นเป็นโครงสร้างในการติดตั้งก็เรียกว่าตู้ DB กับแผง load center ซึ่งเราจะรับเมนมาจากตู้โครงการนะครับจากตู้โครงการเราก็จะดึงสายเมนมาหาตู้ DB ของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นจากตู้ DB เราก็จะ tap ไปหาแผงโหลดทีนี้เรามาดูว่าช่างเขาวิธีเขาเข้าสายนะครับด้านฝั่งเมนเขาเข้ายังไงดึงสายกันยังไงนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปที่ต่อมาจากคราวที่แล้วนะครับมันอาจจะ ใช้เวลานานหน่อยถึง เดือนสองเดือนกว่านะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มมาดูว่าช่างเขาทำอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มดูนะครับช่างเขาก็ดึงสายนะครับดึงสายจากตู้ ก็เรียกว่าตู้ของโครงการและหาตู้ของ DB นะครับตู้ DB ตรงนี้นะครับตู้โครงการตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นเป็นนิดนึงนะครับ จากตู้ DB เขาก็แท็บมาหาแผงโหลดนะครับสาย ต่างๆนี่คือเป็นสายย่อยนะครับที่ดึงมาจากภายนอกและมาเข้าแผงโหลดของ แผงโหลดที่เขากำหนดให้ สายย่อยดึงเข้ามานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูนะครับว่า สายเมนที่เข้าจากตู้เนี่ยมัน ทางช่างเขาดึงเข้ากันยังไงนะครับนี่คือหัวเบเกอร์ของคราวก่อนนะครับเป็นของทางโครงการที่เขาทิ้งไว้ให้นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูการเขาเรียกว่าการเข้าสายนะครับการเข้าสายจะเข้ายังไงนะครับนี่คือหัวเบเกอร์นะครับที่ช่างเขาเข้านี่ก็เข้าไปแล้วนะเป็นเขาเรียกว่าสายเบิ้ลนะครับก็คือ เฟสละสองเส้นนะครับแล้วก็มีก็เรียกกันสีน้ำตาลหรือ R อันนี้สีดำก็ S นะครับสีเทาก็ก็ T นะครับอันนี้คือ neutral นะครับเป็นเฟสสีน้ำเงินที่ช่างเขาเข้านะครับอันนี้เข้าด้านหัวด้าน ด้าน out อันนี้คือ input คือด้านเข้านะครับอันนี้ด้าน output เข้าเข้าเหมือนกันครับ เข้าเหมือนกันแล้วเราก็จะดึงก็เรียกว่าสายเมนไปหาตู้ DB นะครับทีนี้เราเดี๋ยวเราไปดูที่ตู้ DB นะครับที่ช่างเขาดึงและเข้าสายนะครับนี่คือตู้ DB นะครับสายเมื่อกี้ที่ดึงมาจาก ก็เรียกว่าตู้ของโครงการนะครับก็มาเข้าหัวเบเกอร์ของ DB อีกทีนึงครับก็เข้าตามเฟสนะครับ อาร์ เอส ที หรือน้ำตาลดำแล้วก็เทานี่คือ bar neutral นะครับเป็นสีฟ้าอันนี้คือ bar ground นะครับหลังจากนั้นก็จะมีพวกเบเกอร์ย่อยที่อยู่ในตู้ DB ที่ tap ไปหาแผงโหลดต่างๆตามจุดต่างๆถ้าสมมุติว่าในพื้นที่ที่เรา ใช้งานมีทั้งหมด ห้าจุดคือห้าแผงโหลดเราก็จะดึงตามก็เรียกว่าตามเมนย่อยก็คือลูกย่อยตัวนี้นะครับตัวนี้คือรับเมนมามาผ่านตัวเบเกอร์อีกทีนึงครับแล้วก็ถึงจะจ่ายมาให้ที่ busbar จาก busbar ก็มาจ่ายให้กับตัวเบเกอร์ย่อยนะครับจากเบเกอร์เบเกอร์ย่อยตรงนี้นะครับไอตัวสายตรงนี้นะก็คือเป็นสายเมนที่จะดึงไปหาแผง load center ตามจุดต่างๆที่เราจะใช้งานนะครับอันนี้อันนี้ก็คือแบบก็เรียกว่าตู้ DB ก็คือเป็นตัวตู้ เมนย่อยนะครับเป็นเมนย่อยที่รับมาจากโครงการบางทีโครงการบางโครงการเนี่ยเขาให้เราตั้งตู้ของเรา อีกใบหนึ่งเพื่อไม่ให้ยุ่งกับเกี่ยวกับตู้ของเขาหรือแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าโครงการเขาให้ใช้จากของเขาของเราก็ไม่มีแต่ในที่นี้คือเขาให้มี ของตู้ของเราด้วยนะครับต่อไปเราไปดูที่แผงโหลดนะครับแผงโหลดก็คือเมื่อกี้นะครับก็คือ สายที่จาก DB เข้ามาเข้าแผงโหลดแผงโหลดพวกนี้นะครับนี่ช่างเขาเริ่มเข้านะครับเป็นหัวเบเกอร์แผงโหลดก็มีตัวเบเกอร์ของแผงโหลดย่อยอีกทีนะครับเป็นควบคุม จากในแผงโหลดตรงนี้นะครับแผงโหลดตรงนี้เดี๋ยวจะมีพวก circuit ย่อยนะครับที่ไปจ่ายให้กับก็เรียกว่าพวก lighting หรือปลั๊กอะไรต่างๆตามจุดที่เขาระบุ circuit ไว้ว่าเราจะใช้ circuit ไหนเราก็ดึงตาม circuit ตามสีนะครับตามสี circuit หนึ่งก็ก็เรียกว่าสีอะไรก็ไล่ไปเลยนะครับ ก็มีน้ำตาล น้ำตาลเอ่อน้ำตาลดำเทา ก็เราก็ไล่ไปตามสายของ circuit นะครับอันนี้ก็แผงโหลดมันอยู่ใกล้ๆก็คือแผงโหลดละชุดนะครับ main ละชุดนะครับไม่ได้ tap จากแผงโหลดตัวนี้นะครับแผงโหลดตัวนี้ก็คือมาจากตู้ DB เมื่อกี้ส่วนอีกแผงตรงนี้ก็ต้องมาจากตู้ DB เหมือนกันชุดไข่ชุดมันนะครับ เราเพื่อที่ว่าแผงโหลดแผงไหนที่มีปัญหาเราสามารถ off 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 เบเกอร์ได้และสามารถ service ได้นะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับที่ช่างเขาทำไว้ที่จริง มันก็เสร็จไปน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับอันนี้ผมถ่ายไว้ค่อนข้างที่จะนานแล้วและหลังจากนั้นที่ช่างเขาเข้าแผงย่อยผมมันยังไม่ได้ถ่ายมาให้นะครับพอดีไม่ค่อยมีเวลาไป ที่ไซต์ก็เลยได้เก็บ มาให้ แค่นี้นะครับ ก็จะให้น้องๆพอเข้าใจได้แค่นี้ว่าวิธี ช่างที่เขาดึงสายเมนย่อยแต่ละชุดแต่ละชุดไปยังไงอะไรยังไงนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการทำงานนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงสั้นๆแค่นี้นะครับสวัสดีครับ